วิธีติดตั้งตรงรุ่น New Swift ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไปนะคะ ขั้นแรกให้ดึงตรงนี้ออกก่อนนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ดึงวิทยุตัวเดิมออกแล้วถอดปลั๊กด้านหลังนะคะ และถอดเก๊ะออกค่ะ นำกิ๊บล็อกนะคะ มาใส่กับจอตรงรุ่นพร้อมหน้ากากตัวใหม่นะคะ พร้อมติดตั้งกลับไปที่ช่องเดิมค่ะ เสียบชุดอุปกรณ์ปลั๊กไฟตรงรุ่นนะคะ ที่มากับตัวเครื่องนะคะ ใส่ด้านหลังให้หมดทุกตัวค่ะ ติดตั้งเองง่ายๆนะคะ เสียบใช้งานได้เลยปลั๊กไฟตรงรุ่นค่ะ เสียบชุดปลั๊กไฟครบแล้วนะคะ ดันชุดจอตรงรุ่นกลับเข้าที่เดิมได้เลยค่ะ ประกอบตัวหน้ากากของเดิมนะคะ เข้าที่เดิมเท่านี้ก็พร้อมใช้งานได้แล้วจ้า ติดตั้งเองได้ง่ายๆ ไม่งอช่างค่ะ เปิดไฟออนค่ะ พร้อมใช้งาน ตัวนี้เป็นจอตรงรุ่นนะคะ ไอ พี เอส จอกระจกค่ะ ดู YouTube ได้นะคะ รองรับ Wi-Fi นะคะ ภาพชัดนะคะ เสียงดีค่ะ สนใจตัวนี้ก็ทักสอบถามทางแอดมินได้เลยค่ะ